สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับช่องหมอลำมักจ่ม Official ครับพี่น้อง วันนี้บรรยากาศอยู่ที่หน้างานนะครับผม บ้านวิไลนะครับพี่น้อง หม่องเล่นเฮาก็อยู่เลิกจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่ามันติดถนนใหญ่อยู่นะครับผม วัดติดถนนใหญ่อยู่ แต่ว่าเป็นวัดกว้างนะครับพี่น้อง เฮาได้เข้ามาเล่นในโซนในของวัดนะครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับผม คนกะทยอยมานะครับพี่น้อง หน้าเวทีตอนนี้ก็ถือว่า <coughs> หลายคนแล้วนะครับพี่น้อง มาปูสาดปูหยังถ่าเบิ่งหมอลำนะครับผม หมอลำก็กำลังเร่งใส่เต็มที่นะครับผม เมื่อคืนเล่นอยู่มหาสารคามนะครับพี่น้อง อยู่บ้านกุดแคนนะครับผม จากสารคามมานี่ก็ประมาณ 210 กิโลนะครับพี่ 210 กิโลนะครับผม โอ้ พี่น้องคน ผมก็มาฮอดหว่างทุ่มนี่นะครับพี่น้อง หว่างทุ่มครึ่ง เพราะว่าเนื่องจากเฮาจอดนอนเนาะพี่น้อง เฮาบ่ไหว มันต่อเนื่องกันหลายมื้อนะครับผม ขับรถผู้เดียว หลังๆ มาเฮามาผู้เดียวนะพี่น้อง เพราะว่าเฮามีธุระสิได้ไป เลยต้องขับรถมาผู้เดียวนะพี่น้อง ว่าซั่นก็สิได้ไปนำหมู่ ไปนำซุมวัดอยู่ พี่น้อง บรรยากาศ นีน่าก็มา วันนี้น้องนีน่า คนก็ปูสาดหลายเติบอยู่พี่น้อง ฝั่งทางพุ้นก็ปูแล้ว แต่ว่าเนื่องจากสถานที่มันกกไม้หลายครับพี่น้อง มันบ่เป็นเดิ่นอยู่เมื่อคืน กกไม้หลาย พี่น้องบ้านเฮาก็อยู่จุ่มไผจุ่มมันจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะ อยู่จุ่มไผจุ่มมัน แย่แล้ว แล้วยังนั่งอยู่ผู้เดียวพุ่น แน่นอนอีหลีพี่น้อง จุ่มไผจุ่มมันนะครับผม ห้องน้ำก็อยู่โซนนี้แหละพี่น้อง โซนข้างเวที เจ้าก็แน่นอนตลอดเนาะ เจ้าเอ้ย มานั่งผู้เดียว เอ้ย ของแท้เติบอยู่พี่น้อง เบิ่งนี่ มานั่งอยู่ผู้เดียวคนโดนครับ กล้องอาจสิสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง อันนี้แบบถ่ายแบบเรียวๆ แบบยาวๆ เลยนะครับผม ถ่ายแบบคลิปเรียวๆ แบบยาวๆ ไปเลย ครับ เข้าไปหลังเวที ทีมงานหลายส่วนกำลังร่วมด้วยช่วยกันนะครับพี่น้อง เบิ่งในนั่ง เพิ่นนั่งจุ่มไผจุ่มมัน ทีมงานก็เตรียมมาพร้อม ซื้อน้ำให้กันยายก่อนพี่น้อง ป้าหน่อยครับ น้ำโค้กให้ผมนะครับ มา แก้วหนึ่งครับ กับน้ำเปล่าสองขวดนะ แม่พรก็กำลังไหว้พระทางนั้นนะครับผม เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกนะครับผม